การหาพื้นที่แรเงาของสี่เหลี่ยมรูปนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเค อันนี้เขาจะให้อะไรครับให้สี่เหลี่ยมนะ มีความกว้างก็คือ A นะครับแล้วก็ความยาวเป็น B สังเกตไหมครับว่าแต่ละอันมีทั้งหมดสี่ส่วนเนาะสี่ส่วนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเฮ้ยสี่เหลี่ยมหนึ่งส่วนเนี่ยมันมันเท่าไหร่กันแน่ ความกว้างเนี่ยนี่มันมันสี่ส่วนนะก็เป็น A ส่วนสี่นะครับถ้าลูกเดียวนะครับ A ส่วนสี่ เหมือนกันครับถ้า B ในแนวยาวบ้างนะครับก็จะกลายเป็นอะไรครับก็ B ทั้งหมดสี่ส่วนเช่นเดียวกันนะครับก็เป็น B ส่วนสี่นั่นเองนะครับ อ่างั้นสี่เหลี่ยมหนึ่งก้อนนะครับก็กว้าง A ส่วนสี่กว้างยาวเท่าไหร่ B ส่วนสี่ไปนะครับ อ่าจากนั้นเรามาดูครับว่าพื้นที่แรเงานี่เกิดจากอะไรครับมันจะมีสามเหลี่ยมเนาะ อันนี้สามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งนี่สามเหลี่ยมรูปที่สองเนี่ยฮะสองอันนี้รวมกันได้หนึ่งอะไรครับได้หนึ่งลูกนะฮะนะเห็นไหม สี่เหลี่ยมตรงนี้เราแบ่งเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมได้หนึ่งลูกนะอันนี้หนึ่งแล้วนะอันนี้ก็อีกเท่าไหร่หนึ่งอันนี้ก็สองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกเท่าไหร่อีกหนึ่งรวมกลายเป็นสี่เหลี่ยมเท่าไหร่ครับสี่เหลี่ยมสี่ก้อนนั่นเองนะครับงั้นพื้นที่แรเงานะครับทั้งหมดนะฮะก็เกิดจากสี่เหลี่ยมสี่ก้อนนั่นเองนะครับ อ่ะสี่เหลี่ยมรูปนี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ A ส่วนสี่นะครับมาคูณกับ B ส่วนอะไรฮะส่วนสี่นะครับตัดทอนครับส่วนสี่ตัดทิ้งไปเหลือเหลือ A B ส่วนอะไรครับเนี่ยส่วนด้วยสี่นั่นเองนะครับ